โอเคนะครับ สวัสดีชาวโลก A B C D E F G ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีๆนะครับ สามารถดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มากดเปิดรับเงินฟรี สามร้อย ตัวนี้ได้ทุกคนเลยเนาะ ก็มีแอปนี้นะครับมาแนะนำแค่เพียงแค่เราดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็ลองเข้ามาเล่นดูเนาะ ก็จะเป็นแอปสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ ตัวนี้จะมีโอกาสที่จะเปิดรับเงิน สามร้อย บาทฟรีๆได้นะเดี๋ยวผมจะลองกดรับให้ดูแล้วกันเนาะ เพื่อจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันได้เงินจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ควรที่จะโหลดหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคนะครับ กดถอนได้เลยเนาะ นี่นะครับ ยินดีด้วยนะครับ เราได้รับ สามร้อย บาทเนาะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เข้ามารับได้นะครับ กดเปิดรับได้ทุกคนเลยเนาะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่สามารถดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ
กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาหน้าต่างเมนูการติดตั้งเนาะแล้วก็ติดตั้งในส่วนตัวแอปนะครับ โดยการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยเนาะโอเคนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับก็กดเปิดที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามานะครับ
ตัวนี้นะครับวิธีการหาแต้มก็กดเข้ามาตรงเงินสดตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงคำว่าป้อนรหัสเชิญตรงนี้นะครับ ก็กดป้อนรหัสด้านข้างได้เลยเนาะ ก็ใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ S สาม T Q F N นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันเนาะ การที่เราใส่จะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญฟรีเลยเนาะ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นคะแนนเนาะ ตรงมุมบนซ้ายนะก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ จะได้รับอยู่ที่ หนึ่ง บาทเนาะ เราสามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนหน้าคำเชิญไปเสร็จเนี่ย มันก็จะได้รับเหรียญมานะ เอ่ออย่างที่บอกนะครับว่าอย่าลืมมากดเปิดรับเงินฟรีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเงินฟรี สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับที่เขาแจกตอนแรกเนาะ แล้วก็ทำยังไงนะครับถึงจะได้รับเงินตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมให้เพื่อนๆดูตอนต้นคลิปเลยนะว่าต้องให้ชวนไปนะครับจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมียอดคลิกตรงนี้นะครับ หากเราถึงนะครับในส่วนของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้รับทันที สามร้อย บาทนะครับ นั่นแหละนะครับ การทำงานหลักๆ ก็จะเป็นการชวนเพื่อนนะวิธีการดูเนี่ยในส่วนของรหัสเชิญของเรานะครับ ก็เดินลงมาแล้วก็จะเห็นปุ่มชวนเพื่อนนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปแล้วก็จะมีรหัสเชิญนะครับ ตัวสีแดงตัวนี้เนาะ ใครที่มีในส่วนรหัสเชิญของตัวเองนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับใต้คลิปนี้นะ เพราะว่าหนึ่ง ไอ ดี นะครับจะสามารถใส่ได้แค่หนึ่งครั้งเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ของผมเนี่ยก็จะเป็น S สาม T Q F N เนาะ ก็ให้เพื่อนของเรานะครับกรอกโค้ดของเราเนาะ ใครที่อยากจะแลกเปลี่ยนกันเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับ ในของแอปนี้นะครับบางเครื่องนะ ใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะมันขึ้นไฟล์อันตรายนะ ตัวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเข้ามาเล่นก็ได้นะ เพราะว่าแอปนี้มันก็ยังถอนได้เล่นได้ปกติสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายฟรีล่ะทำยังไงนะครับในส่วนแอปนี้มันก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับ แต่ว่ามันดูไม่ได้เนาะ ก็คือเอาง่ายๆไม่ต้องเข้ามาเล่นหรอกนะครับ ใครที่เป็นสายฟรีเนาะ ก็จะแนะนำสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ อยากจะถอนเงินนะครับ ก็สามารถกดถอนนะครับเลือกจำนวนเงินนะครับ แล้วก็กดถอนได้เลยเนาะ กรอกเบอร์ True Money Wallet นะครับได้เลยเนาะในส่วนของเงินนะครับจะเข้าไวมากๆเลยนะครับ ก็จะเข้าทันทีหลังจากที่เรากดถอนเลยนะครับในส่วนของ สำหรับใครที่กดถอนไปแล้วนะครับมันขึ้นอย่างนี้นะเราต้องไปทำภารกิจเพิ่มนะครับโดยการดาวน์โหลดเกมหรือแอปพลิเคชันตัวหน้าแรกนะหรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูโฆษณาหรือดาวน์โหลดเกมหรือว่าทำแบบสำรวจทำแบบสอบถามอะไรต่างๆได้นะ บางทีนะกดเข้าไปมันอาจจะไม่มีอะไรทำเลยก็ได้นะเพราะว่าแอปเนี้ยมัน มันเรียกได้ว่ามันจะปิดแล้วนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเพราะว่าฟังก์ชันที่มันทำได้นะก็จะเป็นการชวนเพื่อนถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ส่วน ภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันไม่มีนะก็คือมันไม่มีแอปนะครับผมลองกดให้ดูแล้วกัน มันไม่มีแอปที่ทำงานได้นะก็ประมาณนี้ ก็แนะนำให้ เข้ามาเล่นนะสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ ตรงภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยผมลองทำดูแล้ว ไม่ได้นะโอเคเช็คอินก็ไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ส่วนมันยังถอนได้ไหมมันก็ยังถอนได้นะครับแต่ว่าก็ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับพูดไปมันก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของแอปแล้วก็ แต่มันก็ไม่มีอะไรนะครับก็พูดไปมันก็นั่นแหละนะครับ ส่วนตัวนะผมก็รู้สึกว่าแอปเนี้ยมันเป็นแอปที่สำหรับใครที่เป็น สายชวนนะตัวนี้ก็แนะนำเพราะมันยังเล่นได้ถอนได้นะครับ ก็ทำภารกิจอะไรต่างๆดูวิดีโออะไรต่างๆนะครับก็ลองมาเล่นดูนะครับ ถึงมันจะเล่นไม่ได้ก็ตามเถอะนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่รู้จะชวนเขามาทำไมนะครับไม่รู้จะชวน เขามาเล่นทำไมแต่ว่าก็ สำหรับใครที่เป็นสายชวนเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผม <coughs> จะมาเล่นแค่กิจกรรมนี้นะครับในส่วนของการชวนเพื่อนนะเพราะว่า มันยังเล่นได้นะส่วนใครที่ขึ้นเป็นไฟล์ เอ พี เค อันตรายนะครับตัวนี้ก็ <coughs> ไม่ต้องเล่นก็ได้นะก็ประมาณนี้ไม่ได้บังคับเพราะว่า ตอนนี้แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะเล่นก็เข้ามานะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับซึ่งการดาวน์โหลดผ่านลิงก์ การดาวน์โหลดอะไรต่างๆมันไม่ได้เงินอยู่แล้วนะครับนั่นแหละนะครับผมไม่ได้อะไรผมก็ทำคลิปเล่นๆไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดนะครับแล้วก็ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะว่าขอเงินสักร้อยสองร้อยนะถ้าผมมีผมก็คงไม่มาทำคลิปสอนหาเงินหรอกครับก็ประมาณนี้อยากฝากไว้ด้วยสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวทั้งหลายนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้หรืออาจจะ พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูก็ เข้าไปดูคลิปต่างๆได้ในช่องนะส่วนตัวเนี่ยผม เป็นคนที่สู้ชีวิตอยู่แล้วนะครับก็ พยายามนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ไม่ดูถูกไม่หมิ่นเงินน้อยนะครับก็จะมีเงินเก็บเชื่อผมนะครับแล้วก็การพนันก็อย่าไปเล่นนะครับ ก็แนะนำนะครับในส่วนของ ประสบการณ์ชีวิตเนาะ อันนี้ผมว่าหลังๆนี่เริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> หลังๆนี่เริ่ม เริ่มนอกสคริปต์แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ดูอยู่ก็ อยากให้มีสตินะครับในส่วนของการใช้ชีวิตในประจำวันนะเพราะว่า อย่างที่รู้กันดีนะว่าโลกสังคมหรือว่าสมัยเนี้ยมัน เราต้องมีสตินะครับไม่แบบ ไม่โลภมากเกินไปนะครับแล้วก็ พยายามหาวิธีพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวเนี่ยผม จะใช้คำนี้นะครับ แล้วก็ไม่ ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เรื่องการพนันหรือ อะไรที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลงอ่ะ ไม่ควรเข้าไปอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็แนะนำด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเตือนผมเองที่กลับมาดูคลิปนี้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวผมทำอะไรลงไปผมก็ คิดตลอดนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ สนใจอยากจะเล่นตอนนี้ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมยังถอนได้อยู่เนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไปหาอะไรทำที่มันเกิดประโยชน์นะ ต่อชีวิตตัวเอง นะครับ ต่อการพัฒนาตัวเองก็ ไม่มีอะไรแนะนำนะครับ ไม่มีอะไรแนะนำเพราะว่าส่วนตัวผมชีวิตผมก็ยังแบบ สู้กับชีวิตอยู่นะครับ แต่ว่าก็สู้ต่อไปนะครับตราบใดที่ยังมีลมหายใจนะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ